เนี่ยในตู้ที่บ้าน
<laughs> อุ้ยโมเดินเล่น ปะชอบเดินชอบเดิน ให้ลูกเดินเล่นปะไปกินไอติม แม่ชอบอ่ะ รองเท้ายังจุ้ยเลย อันนี้ให้หน่อยอยากกิน เนี่ยเพิ่มไข่มุกสีชมพูด้วยนะ คอลลาเจนเหรอ เออมิลทีอ่ะโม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 ไม่เขาจะถ่ายรูปลูกพ่อ
ไม่เดินแล้วเหรอ
แตงโม แต่มันน่ารักโมน่าจะดูดด้วยได้
ไปกินไอติมดีกว่า
<laughs> เก่งมากเลย
แตงโม แตงโม
อะไร เดินเลยลูกเดินเลย เธอแค่เดินตามเฉยๆนะไม่ต้องไปห้าม เธอเอาปกเสื้อลงให้ลูกหน่อย โม โม ตะอะตะติงตะคนติงตะเดินเดิน <laughs> เดินไม่ใช่วิ่ง <laughs> เดินเดิน <laughs> มา
เหนื่อยยัง
เหนื่อยละได้แล้ว ไปกินกัน
เอาเอ็นเนื้อสองไม้ครับ เดี๋ยวเอาไหม
อืม ให้เธอกินก่อน มองใหญ่ อยากกินนะคะ ไข่ดาวมีอันเดียวเหรอคะสอง <laughs> ปะ ป้อโมปะ โมปะ โม
และก่อนกลับบ้านกันนะคะ
ไปเร็วปะ ไปเร็วไฟอ่ะ พ่อดูปากไอโมด้วย <laughs> ทิชชู่อยู่ตรงมือเธออะ
แล้ว
โมไหนลองกินไอติมโชว์ดิโม โมกินติมโชว์หน่อยโม งาม <laughs> มันชอบ <laughs> ไป